มาขอนแก่นครั้งนี้ พี่วนิไม่ได้มาเที่ยว แต่พี่วนิมีภารกิจสำคัญที่พี่คิดว่าเป็นอะไรกันเดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปแต่ก่อนอื่นเลย
คัน
มาขอนแก่นทั้งทีเราพลาดสิ่งนี้ไปไม่ได้คือของแซ่บๆนั่นเองทุกคนนี่แล้วก็มากินส้มตำปลาเผาไส้กรอกซุปหน่อไม้แล้วก็ต้มยำนะทุกคน
เรา ก็
เรื่องกิน พี่วนิดูตั้งอกตั้งใจจริง ๆ ครับ กินเสร็จสักพักเมาต่อ ขึ้นรถก็เมา แต่ที่เมาไม่ใช่เรื่องอะไรนะครับ เรื่องงานนั่นเองครับ รู้สึกว่ามากับพี่วนิครั้งนี้ครับ เรื่องงานนี่เข้มข้นจัดเต็มจัดหนักปึ้ง ที่เห็นว่ามานั่งร้านกาแฟเนี่ยไม่ได้มานั่งชิลนะ แต่มาทำงานทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้พี่วนิมีบรรยายให้กับน้องๆฟังนั่นเอง
เพราะ
พี่วนิก็แอบใส่ประสบการณ์ส่วนตัวที่ตัวเองได้เจอมาจริง ๆ จากที่ได้ลองฟังก็เชื่อว่าน้องๆ จะได้ประโยชน์แน่นอน ระหว่างกลับก็คิดว่าพี่วนิจะกลับไปนอน แต่ไม่เลยทำงานต่อ ตื่นเช้ามาพี่วนิก็ไปบรรยายที่ศูนย์ฝึกและอบรม เด็กและเยาวชน ขอนแก่น จะบอกว่าน้องๆ น่ารักกันมาก ให้ความร่วมมือและตั้งใจฟังพี่วนิสุดๆ ครั้งหน้าพี่วนิจะพาไปที่ไหน ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย